สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigdad Story และอยู่กับผมเช่นเคยครับในต้อง Big Dad ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันในช่วงของหลอน Story กันเช่นเคยนะครับ และเป็น EP ที่ 5 ใน EP นี้ ผมก็ยังคงมีเรื่องราวหลอนๆนำมาฝาก นำมาเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิม และแน่นอนว่าก่อนที่จะติดตามรับชมรับฟัง เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เอาละครับเมื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังเรื่องนี้กันเลยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ลูกค้า FC ท่านหนึ่งครับ ที่ติดตามมาจากรายการ The Ghost Radio ที่ผมได้นำเรื่องราว ไปเล่าเอาไว้หลายเรื่องนะครับ ลูกค้าท่านนี้ ชื่อว่าน้องดนครับ น้องดนเนี่ยมากับแฟนแล้วก็ มา อุดหนุนที่ร้านให้มาทานข้าวแล้วก็บอกว่าพี่ต้อง ผมอยากฟังเรื่องสดๆสักเรื่องหนึ่งอะพี่ พี่พอจะมีเรื่องเล่าให้ฟังสักหน่อยไหม ผมก็ได้ผมก็เลยเล่าเรื่องราว หลอนๆเนี่ยเรื่องผีๆนะครับให้ฟังเป็นเรื่องสั้นๆนะเรื่องสองเรื่องประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยถามน้องดนไปว่าแล้วตัวน้องดนล่ะ มีเรื่อง ผีหรือเคยเจอผี มาเล่าให้พี่ฟังบ้างไหมดนเขาก็บอกว่า ส่วนตัวผมอะพี่ผมเป็นคนไม่ค่อยกลัว ก็เลยไม่ค่อยได้เจอเรื่องราวเท่าไหร่ แต่มันมีอยู่เรื่องนึงพี่ผมเจอเต็มๆเลย เราก็เลยบอกว่า นั่นแหละเล่าให้พี่ฟังหน่อยเป็นยังไงดนก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลายปีมาแล้วนะครับดนบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยดนมีอาชีพเป็นช่างทำรถอยู่ในอู่แห่งหนึ่ง ทางจังหวัด ในตอนกลางของประเทศนี่แหละครับ ในอู่ ก็จะมีสมาชิก ประมาณ 6-7 คนรวมทั้งเพื่อนของเจ้าของอู่ด้วยนะครับ ในกลุ่มเนี่ยดนเขาจะสนิทอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้ผมขอใช้นามสมมุติว่า A แล้วกันนะครับ A กับดนเนี่ยสนิทกันมาก แล้วก็มักจะเป็นเจ้าดนเนี่ยแหละครับ ที่เป็นฝ่ายแย่ฝ่ายแกล้ง A ซะมากกว่า มันเลยทำให้เพื่อนสองคนนี้ สนิทกันมากๆ ทั้งคู่ก็คบกันไปเรื่อยๆครับจนกระทั่ง มันเกิดอุบัติเหตุเข้ากับตัว A ทำให้ A เนี่ย เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ พอ จัดงานศพ ก็ดำเนินไปจนกระทั่งวันเผา นะครับ ก็เผากันจนจบ เสร็จจากงานศพ เจ้าดนเนี่ย เขาก็กลับมาที่บ้าน และต้องบอกว่าบ้านดน เป็นบ้านที่อยู่เดี่ยวๆเลยครับ สภาพก็คือ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่แล้วก็มีพื้นที่บริเวณรอบๆเนี่ยเป็นทุ่งนา วิวดีครับดนบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเพราะฉะนั้นดนเขาจะชอบนอนนอกบ้าน ก็คือเอาเต็นท์มากางนอนนอกบ้านตรงระเบียงบ้านชั้น2นะครับ ในคืนนั้นดนเขาก็เข้านอนตามปกติ หลับไปแล้วนะครับ ดนเขาก็มีความรู้สึกว่า มีบางอย่างครับ มาจับขา มาจับที่ข้อเท้าเขาทั้งสองข้าง ตัวดนก็เลยตื่นนะครับลืมตาขึ้นมามอง สรุปว่า สิ่งที่ดนเห็นก็คือ วิญญาณของเพื่อนที่ชื่อเอเนี่ยนะครับ มานั่งจับข้อเท้า ลักษณะการนั่งก็คือมันนั่งคุกเข่าลงไปและจับที่ข้อเท้าครับ ดนบอกว่า เห็นชัดเจนมากพี่มันเหมือนคนเลยครับ เหมือนตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่เลยพี่ เขามาปกติไม่ได้มาเละอะไรนะพี่ ผมเห็นน่ะด้วยความที่ผมไม่กลัวผมก็เลยบอกมันไปว่า เฮ้ย มึงจะมาหากูทำไม มึงกลับไปหาลูกหาเมียกลับไปหาครอบครัวมึงนู่น ไม่ต้องมาหากูกูไม่กลัวมึงหรอก แล้วเดี๋ยวมีอะไรอ่ะ กูทำบุญไปให้ ไปกลับไป ดนเขาก็ไล่ วิญญาณเนี่ยแหละครับ ไล่แบบไม่กลัวเกรงเลยนะฮะ สักพักหนึ่ง น้องดนเขาบอกว่า จากที่มันนั่งจับข้อเท้าแล้วก็มองหน้าน้องดนอยู่ฮะ ก็ค่อยๆสลายกลายเป็นควันแล้วก็หายไป ดนเขาบอกว่า นี่แหละครับก็เป็นเรื่องที่เขาเจอเพื่อนเขามา ผมก็เลยบอกว่า ดน มีอีกไหม มันสั้นไปนะเรื่องนี้ แค่นี้เลยเหรอ ดนก็เลยบอกว่า พี่ต้อง แต่เอาจริงๆนะพี่ เรื่องราวเรื่องนี้ ผมอะ มันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจผมอะพี่ มันนานมากแล้วครับ เรื่องที่เอมันตายอะ จริงๆแล้วอะ มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นพี่ แต่ผมพูดไปอะ มันก็เหมือนเรื่องบังเอิญหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะพี่ต้อง ตัวผมเองนะครับก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย ดนเขาก็เลยบอกว่า ในตอนนั้นนะครับตอนที่เขายังมีอาชีพเป็นช่างอยู่เนี่ย ที่อู่ บริเวณหน้าอู่เนี่ยครับ ก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับที่น้องเล่าให้ฟังดนบอกว่า ต้นไม้ต้นนี้พี่มันอยู่หน้าอู่มานานมากแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าของอู่เนี่ยเขาฝันครับ เจ้าของอู่เขาฝันว่า มีตากับยายคู่หนึ่งครับ มาเข้าฝัน บอกว่า กูเนี่ยอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ กูอยู่มานานมากแล้ว ดูแลพวกมึงมานานมากๆแล้ว อยากให้ตั้งศาลให้กูหน่อย อย่าลืมตั้งศาลให้กูด้วย กูจะได้มีที่อยู่ คือทางเจ้าของอู่เนี่ยพอเขาฝันแบบนี้นะครับ ก็นำมาเล่าให้ภรรยาฟัง ภรรยาก็บอกว่า เฮ้ยงั้นเราจะตั้งศาลให้เขาไหมอะพี่ เขามาขนาดนี้แล้วอะก็น่าจะตั้งนะ แต่ด้วยความที่ตัวเจ้าของอู่ครับ เป็นคนที่หำหาเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรครับ แถมยังจะพูดขึ้นมาอีกนะครับว่า จะไปตั้งทำไม มันไม่มีอะไรหรอกขนาดบ้านยังไม่มีปัญญาสร้างเองเลยยังมาขอกูเลย แล้วจะไปสร้างให้ทำไม มันกลับกลายเป็นแบบนั้นครับท่านผู้ฟัง ทีนี้ เหตุการณ์มันก็ผ่านไปครับจนกระทั่งตัวคุณแม่ของเจ้าของอู่นี่แหละครับ ไปดูดวง กับหมอดูท่านหนึ่งหรือเป็นร่างทรงท่านหนึ่งนะครับ ทางร่างทรงท่านนี้ก็บอกว่า ตอนนี้ ที่สื่อได้เนี่ยคือมีวิญญาณตากับยายคู่หนึ่ง มาบอกว่า ถ้าไม่ตั้งศาลให้ เขาจะเล่นงาน และเล่นงานทุกคนที่อยู่ในอู่ครับ จะเอาให้ ถึงขนาด มีอันเป็นไปกันเลยถ้าไม่ยอมตั้งศาล ทางคุณแม่เนี่ยพอรับทราบ ก็มาบอกเจ้าของอู่ครับ ทีนี้ ด้วยความที่อาจจะฝันบ่อยๆ และบวกกับคุณแม่นะมาพูด ทางเจ้าของอู่เนี่ยก็เลยยอมที่จะตั้งศาลให้ครับ พอตั้งศาลเสร็จ งานในอู่หรือกิจการทุกอย่างมันดีขึ้นครับ ลูกค้ามากขึ้น ทำอะไรก็ดีอะครับคือดีไปหมดเลย จนกระทั่ง วันหนึ่งครับ มีฝนพายุเนี่ย เป็นช่วงมรสุมแล้วกัน ในคืนนั้นนะครับฝนตกหนักมากๆลมแรงมากๆเลยครับ ทำให้ กิ่งไม้เนี่ย มันหักลงมาทับศาลครับ ทำให้ศาลเนี่ยพังครับศาลมันหักครับประมาณนั้นนะฮะ พอตื่นมาตอนเช้าพอเห็นดังนั้นเนี่ย เจ้าของอู่ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับก็คือเอ้าศาลมันหักต้นไม้มันลงมาทับอะไรอย่างเงี้ย ทางภรรยาของเจ้าของอู่เนี่ย ก็มีการถามนะครับว่าเฮ้ยพี่ศาลหักแล้วจะทำยังไงอ่ะ เจ้าของอู่กลับกลายเป็นว่า ก็มันหักแล้วทำยังไงอ่ะ หักแล้วก็ช่างมันดิมันก็หักไปแล้วอะ งานก็เยอะไม่มีเวลามาทำอะไรประมาณนี้แหละครับ สุดท้าย ก็ปล่อย ให้ศาลเนี่ยมันพังมันหักอยู่แบบนั้นแหละครับ หลังจากนั้น ทางสมาชิกในอู่เนี่ยก็ยังมีการจับกลุ่ม เวลาปิดอู่เนี่ยก็มีการกินการดื่มกันเหมือนเดิมนะครับ คนที่จะกินดื่มอยู่ในกลุ่มปีนี้เป็นประจำเนี่ยก็จะมี เจ้าดน คุณเอเจ้าของอู่เมียเจ้าของอู่แล้วก็เพื่อนของเจ้าของอู่อีก2คนนะครับก็ประมาณ 5-6 คนเงี้ยเป็นประจำ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าเอเนี่ยเขาก็มาพูดครับว่า พี่ ไอ้ซากศาลเนี่ยทำไมไม่เก็บไปทิ้งอ่ะพี่ มันเกะกะ คือเวลาจะทำอะไรเนี่ย มันเกะกะ แล้วเจ้าดนก็บอกว่า เจ้าเอเนี่ยแหละครับ มักจะเป็นคนที่ ทำอะไรกับศาลเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเวลาจะเอาอะไรไปทิ้งก็ชอบไปทิ้งตรงนั้นเวลาจะอะไรก็ตรงนั้นแถมยังมาพูดตรงนี้ด้วย นะครับสุดท้าย เจ้าเอเนี่ยแหละครับเป็นคนจัดการซากศาล อ่ะ พอมันโล่งไปแล้วเนี่ย ก็ได้พื้นที่ทำงานเพิ่ม ตอนนี้ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ ก็กินก็ดื่มไปเป็นเหมือนเดิมเป็นประจำเหมือนเดิมนะครับจนกระทั่งมีเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นก็คือ เพื่อนของเจ้าของอู่ ไปกินเลี้ยงอยู่ในงานงานหนึ่งครับ กินกินอยู่ ล่วงตกเก้าอี้ครับ สรุปว่า น่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดในสมองแตกกระทันหันครับ อันนี้คือคนแรกก็เจ็บหนักกันไป เหตุการณ์ที่สอง อันนี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่ครับที่ ทำให้คุณเอเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ในเรื่องเล่าที่คุณดนเล่าให้ฟังในตอนต้นนะครับว่า วันนั้นเนี่ยเขาจะไปธุระที่ไหนกันก็ไม่ทราบนะครับ ในรถคันนั้นก็จะมีคุณเอ เมียคุณเอ แล้วก็ลูก เป็นคนนั่งตอนหน้านะครับก็คือคุณเอเนี่ยเป็นคนขับ เมียกับลูกคุณเอเนี่ยเขาก็นั่งมาที่ เบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมีเจ้าของอู่กับเมียเจ้าของอู่ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับ รถเนี่ยมันไปเกิดอุบัติเหตุก็คือชนประสานงานกับรถบรรทุก คุณเอเนี่ยเสียชีวิตคาที่ เจ้าของอู่กับภรรยาเนี่ยที่นั่งด้านหลังเนี่ย บาดเจ็บสาหัสครับ แต่ ภรรยาของคุณเอที่นั่งด้านหน้าคู่กันมาเนี่ย ไม่เป็นอะไรเลยครับไม่มีแม้แต่บาดร่องรอยบาดเจ็บแผลถลอกไม่มีเลยครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากๆโดยเฉพาะคุณเอ ที่เป็นคน รื้อศาลที่เป็นคนจัดการเรื่องศาลหรือไปลบหลู่เนี่ยกลับเสียชีวิตเป็นท่านเดียวที่เสียชีวิตเลยครับ และเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในวง ที่อยู่ในกลุ่มที่ดื่มกัน ธุรกิจ ที่ทำอยู่ ก็ค่อยๆซบเซาครับ จนกลายเป็นบุคคลล้มละลายไปเลยครับ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟัง มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เอ๊ะมันบังเอิญหรือเปล่า แต่มันมีความเกี่ยวโยงกันแปลกๆครับท่านผู้ฟังครับ พอหลังจากที่ ตัวของ เจ้าของอู่กับภรรยารักษาตัวจนหายเนี่ยก็กลับมา เปิดอู่แล้วก็ทำงานตามปกตินะครับ แต่ทีนี้คุณแม่เนี่ย เขาไม่ยอมละ เขาไม่ยอมว่า ยังไงก็ต้องตั้งศาลแต่ทาง เจ้าของอู่เนี่ยไม่ยอมตั้งครับบอกว่ามาทำกันขนาดนี้แล้วก็ไม่ตั้งแล้วแต่จะทำบุญให้ จะทำบุญครั้งใหญ่ให้เลยฮะ ก็จัดการทำบุญบ้านครั้งใหญ่เลยครับทำบุญอู่ครั้งใหญ่เลยครับ เหตุการณ์ในการทำบุญอู่เนี่ยทุกๆคนก็นึกว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่กลับกลายเป็นว่า คนที่อยู่ในอู่ครอบครัวหรือกิจการงานในอู่เนี่ย มันร้อนรุ่มมันทะเลาะกันมันมีปัญหางานมีปัญหา ลูกค้ามีปัญหาจนกระทั่งท่านผู้ฟังครับ อู่เนี้ยถึงกับเจ๊งเลยนะครับ เจ๊ง แล้ว เจ้าของอู่เนี่ย ด้วยความที่เป็นอาชีพเดียวนะครับที่ทำมานาน ก็เลยย้ายที่ครับ ย้ายทุกคนย้ายที่ย้ายอู่เนี่ยออกมาอยู่ไปเปิดอีกที่หนึ่ง รวมทั้งคนในครอบครัวทั้งหมดก็ย้ายออกมาจากที่แห่งนั้นนะครับมาอยู่อีกที่หนึ่ง แปลกมากๆครับที่ พอย้ายออกมา กิจการก็เป็นไปตามปกติครับ พอผมได้ฟังเนี่ย ผมก็เลยถามน้องดนว่าอ้าว แล้วอย่างนี้ตัวน้องดนอยู่ในกลุ่มที่ดื่มด้วยอ่ะในวงด้วยอ่ะ แล้วน้องดนไม่โดนอะไรเหรอไม่เป็นอะไรเหรอครับดนก็เลยบอกว่าผมมาโชคดีพี่ต้อง ที่ผมเนี่ย ลาออกจากอู่มาก่อนพี่ผมมาทำธุรกิจ แล้ว ผมออกมาก่อนที่ศาลมันจะพังพี่ และหลังจากนั้นนะผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปแล้วพี่นานๆเข้าไปที แต่เรื่องที่ผมมาเล่าพี่ต้องฟังเนี่ย ผมก็ไปฟังมาจากเจ้าของอู่อีกครั้งหนึ่งอะพี่ ซึ่งผมเองอะ มันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจผมมานานมากแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยอะ แล้วก็มีเหตุผลที่แบบ มันเป็นเรื่องของศาลที่มันพังอะหลังจากนั้นนะคนค่อยๆค่อยๆเจ็บค่อยๆตายค่อยๆพังกันไปทีละคนทีละคนเลยพี่ซึ่งมันแปลกมาก และสิ่งที่แปลกที่สุดครับ มันก็คือภรรยากับลูกของคุณเอที่เสียชีวิตอะ นั่งด้านหน้าด้วยกันแต่ไม่เป็นอะไรเลยครับท่านผู้ฟัง มันแปลกไหมล่ะครับ และนั่น ก็เป็นเรื่องราวที่ทางคุณดล เล่าให้ผมฟัง และท่านผู้ฟังล่ะครับ ได้รับฟังเรื่องนี้แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ ตอบกันได้นะครับ หรือ ใครที่มีเรื่องราวหลอนๆประสบการณ์หลอนๆที่อยากให้ผมนำมาเล่าผ่านรายการ ก็สามารถฝากเรื่องเล่ากันได้ที่แฟนเพจ Facebook Bigdad Story นะครับ และก่อนจากกันในวันนี้ ผมก็ต้องขอให้ทุกท่านกดติดตาม แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ลากันไปก่อนในคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ หลอนกันใหม่ ใน EP หน้า สวัสดีครับ